เนี่ย คืออะไรอ่ะใครมา
อยู่รถบ่ได้ลงมา
เอาเสีย
เออ
ใครน่ะนะสู
สบายดีไหมลูก
คนกรุงเทพ
สบาย
อ้าวมาได้ไง
สบายดีพี่น้อง
เอออาสบายดีพี่น้อง
ทำไมไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
ลูกสาวลอยมาแล้วมาฮักสบายดีนะลูก
โอ้ยใส่ว่าจะอยู่สามปีผู้
นมเห็นนม
ว่าแล้วอยากได้ผัวเลย
มาเกี่ยวเขา
ไม่
เฮ้ย
สบายดีนะแม่
เอารถไฟไปรับ
เออนี่จะได้กินอยู่
รถดิกบ่
เออ
พอแล้วเฮือดำเราแต่ตัวนี้แล้ว
มากับไผแสนนี่นะ
เอาเอาเอา
มาก็ปลาบัว
เออมาแล้วค่ะหลานสาวฉันนะค่ะมาแล้วค่ะ ว่าว่าจะอยู่สามปี
เออกระยายมาแล้วก็ปลอดภัยดีได้บ่ได้มีหยังไฟตรวจหยังเหรอ
งานรถเมาว้ายได้อะไรมาตอน
พอแล้วเอาเมื่อตอนชุ่มมัน ชุ่มลูกบอนิกเนี่ย
อันนี้บักกล้วยปลาลอดปลาลอดเอาให้อันนี้นะ
เอา
ใช้ว่าอ้วนคือจ้อย
แน่บอกให้กูแกะ
บ่สบาย
ไข่จากมือนี่
แกนมอีก
แต่วันคานคน
บอกให้อันนี้นมให้มันบ่กิน
เออ ใส่นมจะให้มาจะให้
มาแล้วค่ะ เป็นไข่
เออ
เป็นไข่แล้วก็มาแล้วนนนี่เอ้ยเอ้ยทิพย์
เอาก็เอาเขาได้อุ่นก็เอาเลยเอาไปไหว้ที่เอาไปไหว้เมื่อ
เอา
สายสาวสุดแดง
ฝากท่านไว้
ไปดีแม่
สาวสุดแดง
ดีพี่น้อง
สบิดา
มาห้ามเด้จ้ะนนเด้เคินกันกับสถิต
เอา
เออเขินอีกวะเห็นละเช้าละเขิน
ขยันแม่สิ
โอ้ยข่อยก็นอนบ่หลับข่อยถือเลขสามสิบบาทข่อยก็นอนบ่หลับจัก
คือบ่ถือสามสิบล้านหรือเขาเนาะ
แม่คนลาวถือสิบสองล้าน
สองเถื่อเลยเนาะเอาอีกแล้วเศรษฐีลาวอีกแล้วถือลอตเตอรี่สิบสองล้านอีกแล้วผู้หญิงเลยนะเป็นทอมเหรอ
พลาข้าเจ้าเออ อืม
เว้ยอีพี่บ้า
พลาข้าเจ้า
ใช่ชิเมื่อน้ำเอาใหญ่บ่
มาแล้วก็ปืน
ฮะ ชิเมื่อน่ะ โอ้ no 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 ชิเมื่อน่ะลำไยบ่
มาแล้วก็ ยกไปไว้ว่าดำตีตีนี่
อ่า
โยโย่อีกอ่ะไผตี
แม่
ว่าดำให้
ไผตี
ว่าดำเฮ็ดอะไร
เขาให้บ่
เขาให้อะไรว่าดำนะ
เอาใหญ่ไว้ให้โดด
ว่าดำให้บ่
ดีมาเกี่ยวขาวหน่อยนน
เออเออเออ
มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวขาว
คนนี้ อุ่นอันนี้นั่นเขา
ข้าวนี่มาเกี่ยวขาว
อุ่นกิน
ข้าวดำไว้ให้เกี่ยวละขาวงามปีนี้
บ่สิใช้ถุงไว้มันบ่กินเลยมันใส่ถุง
มาให้กินแล้วเป็นที่ของกรุงเทพนะ
อันนี้นะบ่ทันได้อุ่นตัวนี้นะ
บ่ทันได้อุ่นเลย
แบ่งให้ลูกให้หลาน
ยังค่ะ อะไรที่มันไม่ต้องอุ่นไง
นั่นอีไม้กับอันนั้น
เพิ่นน่ะซื้อกินเบิร์ดเลยนะนอนนั่นบัดของหมู่นั่นดิ
เอาเมื่อเลยนะ เพื่อจะได้เมื่อครับ
ไอ้ว่าดำเดี๋ยว
บัดของหมู่น่ะเพิ่นน่ะยังกินอุ้ยหนาวนะเฮ้ย
เออไว้ให้หัวดำ
มันเนี่ย มันยังบ่อยากเข้าโรงเรียนอยู่
ได้ยังน่ะ
นี่แหละที่หนาวหนาว
มัน
เอาให้อันเจ๊ใหญ่
ขอบคุณจ้า
เงินที่พันดอกซื้อ
ของกรุงเทพ
คนกรุงเทพบ่
เงินมาเห็นบ้านไหน
นางห้องก็ตื่นค่ะไอ้น้องโอ้ยเมื่อคืนนี่ตีสองตื่นเต้นถูกเลขสามสิบบาทจักเหลือจักบาท
ยัดแต่นมเอาไว้
โอ้ยดีใจน้ำพระเจ้าผู้ถือที่สองล้าน
ไปมาเป็นหยัง
ก็มีคนถือนะ
เจ๊เจ้าอย่ามาว่าว่าดีใจน้ำเขาจะอิสาเขานั่น
เออเอาเมื่อไว้ลูกจะเมื่อนะมันก็มาลัด
บ่บ่เคยอิจฉา
เออเอาซะเอาซะอันนั้นเออเมื่อตอนทั้งคุณแน่
ขนมเซเว่น
โอ้ยพอแล้วเอาเมื่อให้ชุ่มนั่นนะพอพอพอ
เฮ้ย มันเอาไว้กูมันไม่ แกะแกะ
นี่จะไปให้ลำไยอีกคนผู
มาเลยมาเลยบ่
จัก
บ่จักนำ
ตาพี่แบบนี้เลย
แนวเนี่ย
บ่
ไอ้เหี้ยเป็นตาคือมันตากูดิ
นี่ กินกัดเบิ่งก่อน
ไข่มันจักมือจนจ้อย
กัดเบิ่งก่อนบ่บ่แกะ
เบิ่งเบิ่งอยากยังอีกลูกเขามันนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ยจะแม่นเด้
เผ็ดเผ็ด เผ็ดอยู่มันเผ็ดเผ็ด
มันสิเมื่อหอดเขาอันนั่นเดี๋ยวว่าจะแบงไว้แล้ว
บริแบงแล้วยาแล้ว
กิน
นอน
หอดไปซื้อแถบห้านให้เขากิน
รถแล้วเขาอัน
นอน
โอ้ย
กินน้ำเขาชี้กินบ่ชี้กินบ่หมด
เน็ตอะกิน เอาไม้มันกินมึงไงนั่นน่ะ
เอาปะ
เอา
ไม่ให้กูแกะอีกอะ
เอาปะ
อันนี้นะเขาให้อุ่นสักก้อนนี้อุ่นกินแซ่บๆนะ
บ่บ่ต้องแกะอย่าแกะมันเด้อเออ โอ้อยู่ขนมนี่เขาหวาน
หักหวานเนาะ
อื ม
หวานเหรอ
แซ่บเนาะของกรุงเทพ
ที่จะต้องกินดอกหวาน นี่จะเอาอันนี้เอามาเกอร์ นี่
No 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 no
เอาให้เราซะเงินแม่
เด่นพ้นน่ะมันอยู่มันยังบ่ได้กินฉันรักเสียมากเลยบัวบัว
ใช่แล้วแบบนี้ใช่แล้ว
อืม
มันหวาน
เอามาคืนจ้านั่นน่ะให้เงินมา เอาเมื่อไว้เขาอันนั้นซิเก็บเอานี่
เอาเมื่อตอนพวกนั่นแหละ
เนาะ
เงินมาจากหมื่น
อ่า
เงินกับเงินฝากไว้ให้คุณเล็ก
เอาอีกก่อนหนึ่งไว้ใส่
ยังเท่านั้นแล้วไว้ซื้อรถแม่ปะ
ฮะ อันนี้นะหมอ
อันหัว
รถมันก็รถแล้ว
ไปกรุงเทพนะฮอดเท่าไหร่จักปีปีหนึ่ง
ฮอดขวบพอดีฮอดขวบจะไปชมดิ
กลัว
ฮอดได้ปีนึงว่าว่าสามปี
กูบ่กูบ่เอาตัวนี้ ใจนั่นไว้ใส่
เสียอะไรอยากมาแล้วก็มาเลย
กันเอาตัวนี้ก่อนนึง
น้องเอ้ย
มาแล้ว
ก็ได้สิชื่อรถคันหนึ่งอะไรรถจักรให้ขี่พ่อได้ขี่
เดียวลอย สุกหมู
แต่นางไปปีนึงนางก็คุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยนางบ่ได้
เออมานำเขานี่ค่ะ
แล้ว
ไปใส่
เราก็ได้เงินอยู่เราก็มาซื้อหน้าช่วยแม่ช่วยพ่อเนี่ย
นางได้หัดนาผู้เด้อนางเป็นทำงาน
เรามีเก็บอยู่นะ
ซื้อหน้าแล้วก็
ปีเดียว
คะจะมา
มาเฮ็ดเพื่อนเด้
โอ้ยแมงวันกิน
ยังโอเคอยู่เพราะว่าบ่
อืม
โอ้ย
ได้ไปใส่
พอได้ใส่น้ำลูกแหละ
ตุ่มอยู่
แซ่บบ่อย่ามาท้าเฉือนอยู่เด้อมือเราพี่เต็มหมด
โอ้ยกินอย่างเดียวเราก็นั่นนะ
บ่ชน
ฝาลงทัน
บ่ชน
อืมสุดใจมึงนอน ไม่ได้เด้
คันแม่มาแห่งสิพื้น
ถีบทำเจ้านี่
ยังอันนี้นะกะกูบ่อยากดมก็เป็นวัดคือกัน
พอแล้วพอแล้วมดแล้ว
ไอ้มันนี่กับนอนน้ำป้ามาเพื่อน
เอาเมื่อจังน้อยจังขึ้นอันนี้ก็เราก็สิไปซอยเวียก
เพราะว่าเมื่อนี้พ่อกับแม่ไปตลาด จุดชุม
อนุสิผูกแขนลูกอันนั้นแล้วก็ขามันหักแล้วของกับเขา
เป็นยังคือคางหัก
โอ้ยไปเตะบาน
บอกผมคิดว่า
คิ้วนะคิ้วนะลานพญดอกแหละ
หัวป่า ป่าเสียไปเตะหมวกอาบน้ำหมวกอาบน้ำมาใส่มาใส่หมวกแล้วหมวกอาบน้ำ
ตึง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  ตึง มาได้จังขึ้นไปเล่น
ตรงเดียวไปอิ่มเลย
โอ๊ยป้าสิลงมาอยู่ไปเลยเนาะ
บ่ได้มีด้านดอกมาหอด
เออป้าจะเอาไว้ใส่ให้เจ้า
บ่ สบายอยู่
มันถุงเท่าไหร
มาเรื่อยๆค่ะเขาก็ส่งคนลง
มาทางไหนมาทางอุบล
ถุงละเศร้า
หัน
หรือมาทางไหนนี่นะ
เลย
มาทางที่มาลาย
เออรอดบ่ไปรับนะ
เออ น้องลูกชาย
รถกับลูกชายบ่
จ้าลงมา
บอไปรอดไปเดียว
เออแล้วขับรถเฉย เฉพาะกูโทรไปแล้วเวลาแล้วขับรถ
มันมีรถแต่มันต้องขับเป็นนะเนาะยันแต่บ่มีรถโอ้ย
จะแม่นดิ
ลูกชายเราอยู่เครื่องแล้วก็นั่ง
อันดีใจแล้วนะว่าไงลงมาแล้วก็
กินแล้วอันนั้นมันกินแล้วแหละ
อืมอันนั้นบ่ได้ดีใจยัง
มันพอเพิ่น
ดีใจอ้าวมาเพิ่นว่านางกินนะ
อุ้ย แล่นลู่ใช่อ่าวรถ
จะเพิ่นไปแพงกันอะไรแล้ว
บ่แมน
แพงกับ
ลูกลาตะกี้บ่จ้าคืออันเลย
ลูกผัวเฉพาะน่ะแพงเออ เห็นแถวอยู่ที่ว่า
บ่ได้กิน
แขวไว้เอามาลาดบ่มาแขว
ยาว
ยาแหละมันบ่หลาย
อิหยังกับคนมาให้กูเด้
เอาและครีมหน่อยยะนี่
นี่นะ
ยังอันนี้นะ
ที่หน้าลูกฉันให้ซื้อมาให้
จักว่าเนี่ยกูเดาไว้
ฉันถือแล้วจังสิฝากส่งมาให้อีก
ไว้ อิหยังไอ้คิม
ที่หนาขาว
หัวเฮาก็จะใส่เลย
เสื้อผ้านะคะนี่อยู่บ่คือบ่มาให้ซะนี่เบิ่งแน่
เดี๋ยวนี้ฉันใส่ครีมนะ
มีแต่เครื่องห้าลูกโทรศัพท์
โอ๊ยย่าแหละไว้เครื่องหนึ่งอยู่
เขาอยากว่าเขาสื่อสูงไปเลยน้องมือนะ
ฮะ
เขาจะไปตาข้าว
ถึงอันตัวมึงนุ่งร้องมึงนะ
ตรงนี้
นี่เจ็บว่ะ
อืมลืมเด้อ ปลาชุบมันร้อนมันเมื่อจะก้อนแล้วนั่น
แม่มันชื่อเฮ้ย
ก้อน
มันสามร้อยบาทกู
ก้อน
อื
ก้อนเดียวก็อิ่มเนาะ
ม
ก้อนละเศร้าผมจะ
อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ได้เจ้าคือบุกัด
เออ
นั่นน่ะกินอะเบอร์เกอร์ผู้
เห็นว่า อีหยังก็มาม่ากาซองห้าสิบบาทผู้แม่มันซื้อน่ะมาผากมาบางหันแล้วก็
นี่กินอะเบอร์เกอร์ผู้ อุ้ยแม่มันงนมีเงินเนาะเออ ถ้ามันไปเฮ็ดงานอย่างแบบมันเจอมีเงินเถอะ
แล้วก็ได้อยู่ดีใจน้ำลายอยู่
อืม หากลูกกระโพดว่ากินเก่งบริจักควม
ไปแล้ว เอาฝาลูกกระสอบไปนะ
จักว่ายังไม่ใหญ่อันนั้นนะ
เจ้าว่าอีหยัง นะ
ทำไมนะ
ได้
อัน
ป้านะ
อูแวอูแวอยู่
นี้เขาเบิ่งคลิปจะอันจุเพิ่นอันเฮ็ดเป็นหมอแต่กูน่ะหัวจนสิตายหัวจนสิตุยเด้
ไปเป็นหมอ เป็นหมอ
ตุยตุย
มันนี่สิไปเผานางอยู่
เอาเป็นอาจารย์นะบอกเลขนะกูหัว
อย่าพูดตอนแล่นขึ้นต้นไม้นะไว้นะ
มันนี่นะเอฟซีให้ไปเผานางอยู่นะ
เป็นแต่ยังหัวเราตลกก็ดีไปวะ
นอนบอกอ่ะเนาะ
บอกเลขพอถึงนะจ้ออยู่สิแล่น
คือบ่กินน้ำอุ่นลูกเอ้ย
เติม
น้ำอุ่น
โอ้ยว่าและก็เสียดายเลขเนาะ
เอาขวดไม้เลย
บัดมือหาเสือนะก็มันบ่ออกเด้มัน
อันโทรหา
อืม
ย่านว่าไปออกเลขเวียด
เขาลืมเอาอันนั้นเนาะ
แซ่บบ่เนิน
แปลงที่บ้านในห้องน้ำ
โอ้ของแม่แซ่บแล้วเนาะโอ้มีหยังอะน่ะมีหมู
โอ้ยก็ยากว่าแม่ซื้อมาเด้ในเฮือน
บอกมันถิ่มซะ
อีก
เสือเด้อ
มีหมูสับอีก
โอ้ นนนน
เรื่องเรื่องพี่น้อง หลานสาวกับกับหน้าน่ะกูมันสูงกว่า
มันบ่เห็นเฮา
มันคืออยากมืดมืด
หักสิอันอันนี้นะบ่สูงอยู่ข้างหน้าเท่านะคะ
เอา มันจะถือหม้อและขนมนั่นเพื่อ
อุ้ยคือเงียงบันพ่อใหญ่
สวยกว่าเก่าอยู่บ่สวยกว่าเก่าอยู่บ่
บ่บ่ได้งามซ้ำกูบ่แน่มีเจียงอ่อน
เอ้าบัดเพิ่นไปดูขี้เล่
คนมันเศร้า
โต๊ะ
บ่
คนผัดตำ
เอา
พอดีแหละมางานแล้วกูสิเอาผัวอะไรได้จื้อ
เอาเลยแหละ
งวยสองโตนะพอดีเดี๋ยวงวยสองโตน่ะ
บ่แล้วงวดสองโตก็เป็นงวดทุนให้เขาจูงมาโหลด
อ้าวยังใส่เขาอยู่
เอาก็ให้เขาตะวะ
ไปแต่งเอาเข้า
ของไปแต่งเอาค่ะ
เอาแล้วแหละคันนั้นเขามาหาเงินให้มาให้เฮาเนาะ
จักบ้านใด กูจักซื้อบ้านนะบ่บ้านกูเอานะ
บ่จักมาชื่อเขาเหรอ
ยังอยู่ถีบได้
โอ้ย
อุ้ยตื่นมากูสีเย็นๆเด้อพี่น้องวันนี้นะ
อุ้ยลัดมาแล้วลัดมาแล้วอันแบ่งที่พันกูละทีมเลยเด้อในของน้ำ
อากาศสีเย็นๆ
ลืม
หนาวเลยเด้อพี่น้องเอ
ฝา
้ย
เกิบกูกะเกิบกูก็ไม่ได้เอามา
กขยะ
นี่ใช้หลักนะ
เป็นทีมรถ
โอ้ยจะเอาไว้ใส่แถบนั่นนะเฮ้ย
โอ้ยมึงก็ใส่ เอาเกิบกูใส่ไป
ของฝากของต้อนก็บ่ได้
คิดนะคะ
มีแต่ทำนี่ ที่มึงไม่ได้ยังบ่สุเทือง
ครีมน่ะครีมน่ะข้าวนะ
กูบ่มาละ เบิ้งตัวเปล่าตัวหนึง
บอไอ้นกมันซื้อมาให้ใส่มัน
เพื่อเราจะได้
โอ้ยอันนี้ก็หนาเขาก็ตื้นเห็นเนาะ
นั่นเนาะ
ดิฉัน เดสบู่นี่จะเอาไป
แม่สด
มันสบู่เนี่ย
ใส่ งามเบิ่ง
เออเอามาเอามาลูก
สบู่ฮิเล่
เอาไว้ได้สองก้อนแล้วน้ำที่
ใส่เอา
รักษาฝ้า
เออเอาไว้แล้ว
อุ๊ยรักษากะเทยด้วยเหรอ
รักษากระเทยด้วยค่ะ
รักษาฝ้ากะเท
เป็นว่าลูกหลานทั้งมันไม่และหุ่นบุกถึก
ย
หมอยังไม่อยากไปเข้าโรงเรียนเหรอ
สิลาดเอื้อย
เราแค่ทีบเนาะ
โอ้ย
มันหอมมันอ่อนเนาะ
แล้วก็อยากลาดเคยเนาะเอื้อยทิพย์กะ
จะทาหน้า สองครั้ง
ทายามเช้าทายามใหญ่
เริ่มแรงมือเช้า
มาครัวมาขายที่ลูกโอ้มันมีติดดี
ย่านยังมานะแม่ย่านมา มามาติดจุจ้าพี่
เดี๋ยวตัวนี้
มาตัดออก
ไว้ นี่จุจ้าที่น่ะลูกกัน มาแทงกันก่อนแทงกันก่อนดู
เออมาลองใส่เบิ่งคันใส่ดีที่สร้างไม่ได้
แทงกันก่อน
แซ่บบ่นนของ
โอ้มาจ้า
เออมันหมักใหม่
กรุงเทพแหละ
โอ้มาจ้า
อันนี้เป็นได
ผลไม้
กัดกินโลดแก
อันวิตามินนะ
กัดกินโลดโห
แห้งแซ่บได้นั่นน่ะ
อีโนมันใส่นะข้าวเลย
เคยใส่เสื้อ
เฮียนไปหมดแถวนี้
อืม
จ้า มาท่าจะขี่ข้างข้างในกันเนียนไปอยู่บ่ค้าง
เชื่อบริษัท
เอากระสอบ
เปิ้นซิลิโคนบาน
มีแต่เครื่องเลยที่
หกสิบบาทนี่ตัวนี้นะมันมันดี
คือว่าเอามาขายเนี่ยสิ
ก็ลองใส่มันสะก่อน
อ่ำเมด
ยังกลางเว้นกลางคืน
บ่กินแล้วบัดนี้
ยังอะไรนะ
เดี๋ยวได้ มันแตกมันบ่ได้
สบู่ สบู่
ครับไร
ท่าหน้าก็ได้บ่
ได้กระทะหน้า
บ่แซ่บบ่
ให้ก็อ่ะ
มันแตกบ่พี่
หน้าบ่ทันได้ล้าง
เออกระยาแรกก็
ไปเฮ็ดห้องน้ำไปล้างก่อน
เมื่อจะลากเหรอ
โอ้ยนั่นมันแม่งามขึ้นเป็นวนรถหู
ตื่น
เบิ่งดูตัวนี้ดู
ที่คอยังบาดเนี่ย
แพ้ในคุกนะ
เสือกับเมื่อซักไหมลูกเอ้ย
แพ้ในคุกนะ
โอ้ ย
ตัวนี้นะมันว่ามันรักษาข้าวตัวนี้นะ
สี่คอยแล้วผู้แม่ มีแต่เปื้อน เบิ้งเบิ้งเบิ้งกระยาไม่ได้เบิ้ง
อีนกมันใส่เลยด้วย
เอา เอา
อืมกระชุ่มนะ
อืมมัน แบบว่าบ่อยากใส่เซรั่มก็ได้อันนี้
มันเช็ดได้หันแค่นะ
อีหยังเดีย
อันยาซาหัวมัน
เอ้ยมันสิรุดนั่น
อันนี้ลิปสติกค่ะ
มาเลยนะ
ผู้ไปเบิ่งสีผู้สีทาหยังผู้
มาลอง
ผู้มึงแน่ผู้เราทาหน้า
ปกติล้างหน้าสวยตลอด
หน้ายังบ่ทันได้ล้างหรอกมาลองก่อนละบัด
เอานี่เข้ามาผ่ากนี่ฮะเจ้นะ ชื่ออีทิพย์ได้ค่ะมันชื่อ
พอนุ่งนะมันเคิน
นุ่งรถผู้บ่อายเลย
กระโปรงวะนี่นะ
ชื่อเหรอ
เสือ นุ่ง
โอ้ยอย่าขึ้น
เฮ็ดกระโปรง
ย่อคุยดิ
เรียกของฝาก
เอา เอานุ่งมึงนุ่งงามกระดอกผ่ามันยืดเด้
นุ่งกระถอดเลย
เออถอดดูแล้ว
นมบาดตา
ตลก นอนหนุ่มร้อนแล้วหัวควันนี่นอน
เห็นนมชี้ผู้เห็นนมเบิ่งนมจีผู้
ไปกอดแต่พ่อคนน่ะเนาะ
เออ มึงแม่กู
พี่น้องโอ้ย
แม่
คนบ่เคยพ่อ
มืดเด้อกล้องก็จะตั้งแล้วได้
คนบ่เคยพ่อ
พอไปตลาด
สี่คอ
ใส่คือเก้าถูกกับแพ้
มึงน่ะแม่นลูกตลาดดอกมึงน่ะ
คือว่าเป็นมืดหรือ คือว่ามืดมืด
ผู้ไม่ชี้ใช้ชุดงาม
เอองาม
มือแตะอันนี้
โอ้ย
ได้ทางหลังหมดวะ
โซสะบือปันน้องมาหลาย
ใส่ ร้านเอาเสือให้
อืม
เสือทิพย์นั่น
มีแต่เซ็กซี่นะตัวเดียวนั่นแหละ
เออ เออเนี่ยได้ให้เราใส่ก็คือเดี๋ยวดิ
จ้ะ
เอาบริมา
เซ็กซี่ ผู้ชายเห็นแล้วเซ็กเสื่อมค่ะ
งามบ่ เอ
ใส่
องาม
เสื่อมเลยค่ะ เออใส่ชุดหลานสาว
เอ้ยเพิ่นก็งามเออสีหน้าแห่งงาม
เอองามงามชุดเจ้าให้งามผู้ไปยืนมึงดูไปยืนใช้กันดู
ผมกะโลนคือการกับหลาน
จอยก็งามแต่ว่าบัดนี้จอยนะเด้
โพดมึงเนี่ยเราเห็ดโพดเซ็กซี่นี่นี่
เอาจอยแล้วมันก็ใคร
งามบับ
งาม
งาม
พูดงามรถ
งามหรือแมงหนางาม
งามรถ
โอ้ยข่อยก็สิซื้ออยู่
บ่มันสูงเท่าไรบ่แล้ว
ตบมือตบมือ สี่สามแสน
รุ่นสูงก็งามคักแต่
จักเลย
โอ้ยมีเอื้อยเพิ่นถามอยู่เพิ่นสิซื้อรถให้กับบ่จักเด้อสิให้เบิ่งเอื้อยเท่าใดกับราคานี่นะ
สามแปดบ่
สามแปดบ่มีหนังสือ
โอ้ยสามแสนแปดบ่มี
แต่ว่าสูงนะคะ
บ่มีหลังซื้อนะคะอันนี้นะ
บ่มีอันเอกสาร
เออรถเถื่อน
เอกสารบ่มี
เด้แล้วแล้ว
สามแสนแปดนี่รถเถื่อนเพื่อไป
มันสิไป มันสิมันสิไปสวรรค์ได้บ่
เพื่อไปอันเฮ็ดหนังสืออีกเท่าใดบ่นี่
ได้กำลังไป
เกือบแสน
ระดับที่ฮือหาไปแล้ว
โอ้ย
สี่ห้าหมื่น
ที่หาแสนแล้วรวมแล้ว
ค่ะคันบ่มีเอกสารบ่มีหนังสือกับเพื่อเพื่อไปเฮ็ดกับประมาณห้าแสนค่ะ <laughs> หาเงินไปอีก
สี่แสนกว่า
จะหนีหา
เออทงทำไมอันนี้มันเละ
กระดอกขมาว
ก็
จะบ่ได้อีบ่ <laughs>
ตายพอดี
โอ้ยมื้อนี้ก็หลานสาวก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
นางทิพย์ก็มาแล้วค่ะ
ใช่
พอดีมาเกี่ยวข่าวน้ำพ่อน้ำแม่ข่าวกำลังก้ม
เก่าเขา
เป็นไข้อาทิตย์หนึ่ง
เอามาต้อนเอาไว้ยังหลายคนอยู่
แล้วก็เลยมาค่ะไปทำงานได้ปีหนึ่งความว่าว่าสามปี
เดี๋ยวยังไปไหม
ได้ปีหนึ่งฮอดกับบ่ครึ่งซ้ำนอนน
ไปไหม
จ้าแต่มาก็ดีมีแห้งช่วงให้เจ้าไวๆนะคะพี่น้องคลิปนี้แค่ภาพการไว้ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวตอนสวยๆจะไปเผาเจ้าแม่ให้เบิ่งค่ะเจ้าแม่จินการบอกเลขบ่ถูกตามคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีจ้าทุจ้า
จ้า
ใจไว้
เฮ้ยเราทงทำไมที่มาใส่มาดิเลย